สวัสดีจ้า มาพี่น้อง กินข้าวนำกันมื้อนี้ <coughs> เนี่ยข้าวสวย พอดีไปได้หูหมู หูหมูต้มมาพี่น้อง โอ้ ฮ้อน เหงื่อเปียกเบิดพี่น้องเอ้ย พอดีไปธุระมาเห็นหูหมู แม่ค้าขายอยู่ 40 บาท ผมก็เลยซื้อมาลองเบิ่ง หิวข้าวนะ หิวข้าว มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศ กินข้าวกับข้าวซื้อ <laughs> โอ้ย สิได้กินง่ายบ่เลย เกลี่ยยากเลย <coughs> แต่ว่าครับ ผมบ่ได้เอาถ้วยมาใส่ซ้ำนะ กินนี่ละ จั่งกินง่ายเนาะพี่น้องเนาะ กินอยู่คือกัน แต่ว่า มาพี่น้อง กินนำกัน ข้าวสวย ข้าวเหนียวบ่ทันได้นึ่ง ส่วนหน้าตาเขาเป็นดำๆ มาพี่น้อง มากินกัน กล้องคือไกลวะ หูหมูต้ม ซื้อนำน้องเขาอยู่ปากซอย ร้านส้มตำ นี่ไปธุระแต่เช้ามา หิวข้าวแน่ เลยสิกินแต่เช้า เลยมาจั่งหาแนวใหม่กิน ฮองท้องพี่น้อง ฮองท้อง น้ำจิ้มแซ่บอยู่ครับ เนาะ บ่เห็นเนาะ กล้องก็ได้ <laughs> น้ำจิ้มรสดีอยู่ ทางบ้านเขาเจ้าทำงานเจียเด็ก เสียงดังแน่เด้อพี่น้อง มาแซ่บๆกันเลยพี่น้องครับ แซ่บครับ ข้าวต้มพอดียำกึดๆ กึดกึดกึดพอดี แซ่บครับ มันฟันดีๆ ฟันไม่รุน เกี่ยวปุ๊ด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  ฟันผมแตก สองข้าง ฟันเกี่ยว มันแตก สิกินบ่ถนัดเท่าไหร่ เวลามันจะไปเกี่ยวลิ้นเจ้าของ เพราะว่าเราเอาลิ้นเฮามาแตะๆ อาหารไว้ นั่นจะก็ฟันไปเนาะ พอฟันมันบินออก เลยเนี่ย เกี่ยวบ่ถนัด ข้าวเหนียวกับส้มตำแฮงสิเข้ากันเนาะ ผมก็ได้ ทั้งกินทั้งหก เก้าอี้มันสูง <laughs> จะได้นั่งสูง เจ้าเฮ็ดป้ายอยู่ข้างบ้าน เสียงดังเนี่ย ไปยังเกาะเพิ่นว่า ตังโอ กุยซ่าย เคี่ยวใส่กันหอม ขึ้นช่าย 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 ภาษาไทย ตังโอ บ้านผมเอิ้นแต่ตังส่าย เอามาเคี่ยวใส่กันสิหอม แซ่บเนาะ กลับไปซื้อมาให้ลูกชายมั้ง เข้าท่าครับ แซ่บแซ่บ หูหมู ยำกึดกึดกึดพอดี เขาเจ้าต้มพอดีพอดี นี่จะไปซื้อมาไว้ให้ลูกชายกินกับข้าว ฟันบ่ดีพี่น้องเอ้ย กินหยังก็ลำบาก มันแตก ฟันที่ใส่เขี้ยว ต้องใส่ฟันหน้าขยี้ไว้ เนาะ โอเค อำลาพี่น้องไปเท่านี้แล้วครับ มันสิยืดเยื้อมันยาวเนาะ ขอขอบคุณครับ ขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมครับ ขอบคุณทุกซับทุกไลค์นะครับเด้อ ขอบคุณทุกการติดตาม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สบายดี